1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติ กระทรวงแรงงานจัดกิจกรรมใหญ่ เสริมศักยภาพแรงงานไทย โดยในปีนี้ค่ะ จัดที่ลานคนเมือง มีทั้งการยื่นข้อเรียกร้อง 9 ข้อ และเปิดรับสมัครงานกว่า 174,000 ตำแหน่ง ผ่านไทยมีงานทำที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จัดงานวันแรงงานแห่งชาติในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 จัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เพื่อขอบคุณแรงงานไทยที่เป็นพลังหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมกับเปิดโอกาสให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ บริการ และโอกาสในการมีงานทำอย่างทั่วถึง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย ริ้วขบวนสุดยิ่งใหญ่ ริ้วขบวนเทิดพระเกียรติ ริ้วขบวนกระทรวงแรงงาน และริ้วขบวนผู้ใช้แรงงาน 24 ขบวน นิทรรศการแรงงาน จัดโดยหน่วยงานในกระทรวงแรงงาน และกลุ่มผู้ใช้แรงงาน การแสดงดนตรีสุดพิเศษ สนุกสุดมันกับการแสดงตลอดวัน กิจกรรมพิเศษมากมาย ฟรีตลอดงาน ทั้งสมัครงานผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำ กว่า 174,000 อัตรา ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ จำนวนจำกัด ตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากโรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคม ฝึกอาชีพอิสระ เรียนออนไลน์ พร้อมกับรับ certificate ตรวจสอบสิทธิประกันสังคม ทุกมาตรา ชิมอาหารเครื่องดื่มฟรี และเลือกซื้อสินค้าจากผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ เล่นเกมตอบคำถามลุ้นของรางวัล และชมดนตรีสดจากศิลปินในงาน นอกจากนี้กลุ่มแรงงานยังมีการยื่นข้อเรียกร้อง 9 ข้อต่อรัฐบาล ได้แก่ข้อที่ 1 นะคะ ให้รัฐบาลเร่งรัดการรับรองอนุสัญญาองค์การแห่งแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 ว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคม และการคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว และฉบับที่ 98 ว่าด้วยเรื่องสิทธิในการรวมตัวและการร่วมเจรจาต่อรอง ข้อ 2 ให้รัฐบาลตราพระราชบัญญัติหรือประกาศเป็นกระทรวง ให้มีการจัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยง เพื่อเป็นหลักประกันในการทำงานของลูกจ้าง 3. ให้รัฐบาลยกเว้นการจัดเก็บภาษีเงินได้ จากเงินก้อนสุดท้ายที่นายจ้างให้กับลูกจ้าง เมื่อพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างในทุกกรณี ทั้งภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจในวงเงิน 1 ล้านบาท 4. ให้พนักงานรัฐวิสาหกิจสามารถอยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งเป็นระบบเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข และมีลักษณะการจ่ายเงินรวม เพื่อเป็นการคุ้มครองทางสังคมอย่างเป็นธรรม 5. ให้รัฐบาลปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคม ปรับฐานการรับเงินบำนาญให้มีรายรับไม่น้อยกว่า 5,000 บาท กรณีผู้ประกันตนเกษียณอายุและรับเงินบำนาญแล้ว เมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ให้มีสิทธิ์รับเงินบำนาญต่อไป กรณีผู้ประกันตนพ้นสภาพจากมาตรา 33 และสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 การคิดคำนวณเงินบำนาญขอให้ใช้ฐานค่าจ้างจากมาตรา 33 เมื่อผู้ประกันตนรับบำนาญแล้วให้คงสิทธิรักษาพยาบาลตลอดชีวิต 6. ให้กระทรวงแรงงานดำเนินการให้สถานประกอบการที่มีลูกจ้างเหมาค่าแรงต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ม.11/1 อย่างเคร่งครัด 7. ให้รัฐบาลยกระดับกองความปลอดภัยแรงงานเป็นกรมความปลอดภัยแรงงาน 8. ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานดำเนินการแก้ไขกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกรณีมีข้อความตัดสิทธิ์ลูกจ้างรายเดือนที่ทำงานล่วงเวลาทำให้ไม่ให้รับค่าล่วงเวลา 1.5 เท่าเช่นเดียวกับพนักงานรายวัน และ 9 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแต่งตั้งคณะทำงานติดตามข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติปี 2560